สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศอาจจะดูแปลกๆไปสักเล็กน้อยนะ เราก็พยายามหาที่มั่น <laughs> พยายามหาที่มั่น พยายามหามุมที่มันจะเหมาะกับการ ค้าขายนะ แต่ว่า มุมอาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าพระสวยแน่นอนนะ พระเนี่ยสวยแน่นอน รับประกันเรื่องความสวยได้เลย และเราก็พยายามที่จะหา พระแท้ ของหลวงพ่อกวย มาเสิร์ฟให้กับทุกคน ได้ ชมได้ดู นะ อันนี้ก็เป็นสิงห์ยุคต้น สิงห์เนื้อตะกั่วผสมประหลอดนะครับ ก็มีมวลสารอย่างที่เห็น สวยลึกซึ้ง นะครับ สิงห์ตะงานเนี่ย ก็คนที่บูชาสิงห์หลวงพ่อกวยนี่ก็จิตใจมั่นคงนะ แล้วก็เขาเรียกว่าทางด้าน พุทธคุณนี่ดีเยี่ยมนะครับ พุทธคุณนี่ดีเยี่ยม นะ ลูกน้องลูกศิษย์ลูกหาข้าบริวารนะ จะได้ยำเกรงนะ แบบนี้ สิงห์ตั้งตะงานนะ อ่า ก็เหมาะสำหรับข้าราชการทหารตำรวจนะ แล้วก็คนที่มีบริวารเยอะๆนะ เหมาะ เหมาะทีเดียว เนี่ย ได้มานี่เพิ่งได้ มาใหม่ เพิ่งได้มาใหม่ สวยๆเลย เป็นสิงห์มหาดไทย แล้วก็ห่วงเนี่ย ห่วงเป็นห่วง ห่วงเลี่ยมห่วงยังเป็นห่วงทองทองเหลือง เนี่ย เป็นห่วงทองเหลือง เห็นไหม คือคลาสสิกมากอะ คลาสสิกมาก เห็นไหม ผ่านการใช้มาอะไรมาเนี่ย ผม ผมเลือกที่จะหาของที่ดูง่ายแบบนี้ นะ เรา เราเลือกที่จะ หาของที่ดูง่ายๆ คลาสสิก คลาสสิกแบบนี้นะ เนี่ยนะ เนี่ย ของที่เห็นปุ๊บเนี่ย รู้เลยว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นสิงห์มหาดไทยครับ มันจะคนละพิมพ์กันกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เป็นสิงห์คอยาว อันนี้เป็นสิงห์มหาดไทยแล้วถูกใช้มาแล้วคุณดูตะกั่วเก่าเนี่ย แล้วคุณดูเนี่ยเขาแขวนเนี่ยเห็นไหมเขาแขวนไว้ ด้วยเนี่ย เนี่ยแล้วเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะ อันนี้นะ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะ สุดยอด สุดยอดมาก เรียกว่า ความสุดยอดนี่ แล้ว ยังไม่พอ นี่ พูดถึงความสุดยอด องค์นี้เป็นสมเด็จ สมเด็จหูบายศรี นะ เป็นสมเด็จหูบายศรีมีหน้ามีตาพิมพ์สังคติ ลงทองเอาไว้ยุคแรกๆผมจะบอกให้เลยว่าแบบนี้เนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะ หาโคตรยาก เนี่ย หาโคตรยากลงทองเดิมไว้แบบนี้ เนี่ย คลาสสิกที่สุดอะคลาสสิกที่สุดอะเออ ไม่ได้เจอกันง่ายๆละแบบเนี้ยเนี่ยลงทองแบบโอ้โห คุณดูดิ อละอลามที่สุดอะมีหน้ามีตาและสังคติติดชัดนี่ องค์นี้ถ้าได้ถ่ายรูปสตูนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปสตู องค์นี้นะสวยแชมป์โลกเลยล่ะบอกให้นะ เงาแวบเลยล่ะเป็นโอ้โห สวยมาก ต้องบอกว่าสวยมาก เนี่ย องค์นี้เนี่ย เป็นพระศิวลีคืบ มีหน้ามีตาเห็นไหม เป็นพระศิวลีคืบ เนี่ย องค์นี้สวยมากยังมี ความ คมความชัด มีความคมความชัดหน้าตาติดชัด อืม อืม เอาให้ดู เป็นศิวลีคืบนะที่มีขนาดย่อมลงมาหน่อย น่ารักน่ารักองค์ขนาด ขนาดกำลังดีขนาดน่ารักเลยองค์นี้นะ ใครที่ตามหาพระศิวลีคืบนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนักเรื่องพระศิวลีชอบสะสมชอบเก็บชอบซื้อนะเพราะว่าพระศิวลีเนี่ยเป็นก็เรียกว่า เป็น เกี่ยวกับโชคลาภเมตตามหานิยมเกี่ยวกับการเดินทางอะไรเนี่ยนะครับ ช่าง คือที่สุดแล้วล่ะนะครับด้านเมตตาเนี่ย พระศิวลีเนี่ยนะครับ นี่ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์โบราณลงทองเอาไว้เห็นไหม เป็นพิมพ์โบราณที่ลงทองเอาไว้เนี่ย แหมวันนี้มีแต่ ของสวยๆนะมีแต่ของสวยๆนะ ใครเจอก็อย่าเลื่อนผ่านนะเพราะว่าผมบอกคุณไว้เลยว่าของแบบเนี้ย ของแบบบ้านๆแท้ดูง่ายๆแบบเนี้ย นับวันมันจะยิ่งหายากคุณดูคลิปเนี่ยนะ คุณดูคลิปดูงานเนี่ยนับวันมันจะยิ่งหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะ แล้วก็ขอแรงสนับสนุนช่วยไลค์ช่วยแชร์นะช่วยกดติดตาม สำหรับคนที่ เล่นพระแท้เล่นพระดีนะ อยากจะให้พี่ๆเนี่ย ให้การ สนับสนุนนะ คนที่เล่นพระแท้เล่นพระดีอืม แต่ถ้าใครชอบพระ แนวก้ำกึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะตาใครตามันนะตาใครตามันอ่า ใครชอบแบบไหนก็เล่นหาไปแบบนั้นผมผมชอบเล่นพระแท้ ผมก็ เช่าหาแบ่งปันพระแท้นะ นี่ครับนี่ เป็นพิมพ์โบราณ เนื้อ ใครอยากได้แบบไหนก็ อยากให้ นี่ครับ ใครอยากได้แบบไหนก็ เนี่ย เป็น ศิวลี สวยๆนี่ผมเอาให้ดูกับ แดดกับนี่เลยนะอ่าไม่ต้องมานั่งแบบว่าปิดบังอะไรกันเลยนะนี่ส่องกับแดดให้ดูเนื้อหาชัดๆกันเลยนะไม่มีการหลอกตาจกตาทางใดๆทั้งสิ้นนะ ให้คุณดูเนี่ย ให้คุณดูด้วย เนี่ยให้เห็นเนื้อหาแบบ ที่ชัดเจนที่สุดนะอันนี้เป็น ใบมะยมนะ ผมพยายามให้คุณดู ชัดๆเลยเนี่ย ว่าพระ แบบนี้เนื้อหาพิมพ์แบบนี้ ไม่ต้องหลอกไฟไม่ต้องอะไรเนี่ยผมพยายามที่จะมาที่แสงสว่างๆแบบ ชัดๆให้คุณเห็น ให้คุณได้เห็นเนื้อหาชัดๆของพระเลยเนี่ยนะ หวังว่า จะได้รับประโยชน์นะ หวังว่าคลิปเล็กคลิปน้อยพวกนี้ จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆเรา นี่ก็เป็นองค์จ่อยแบบมีย่ามนะ องค์จ่อยแบบมีย่ามอันนี้เป็นเนื้อผงใบลานอันนี้เป็นเนื้อแก่น้ำมันนะ เป็นเนี่ยเป็นเนื้อแก่น้ำมันเนี่ยผงใบลานอันนี้ผงใบลานเนี่ยของผมทั้งคู่นะของผมทั้งคู่ก็ มีก็เอามาแบ่งปันนะครับมีก็เอามาแบ่งปันอ่า เนี่ยอันนี้หลังเต็มสวยมาก หลังเต็มสวยมาก ต่อไปราคานี้หาไม่ได้แล้ว องค์นี้ผมขายอยู่ สามพันห้าร้อย นะถ้าใครว่าแพงก็ไม่เป็นไรนะครับใครว่าแพงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมซื้อสวยมานะซื้อสวยซื้อแพงมาเหมือนกันไม่ได้ซื้อถูกนะขาย สามพันห้าร้อย ก็ไม่ชอบก็ผ่านไปนะอ่าแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเนื้อน้ำมันแบบมีย่ามนะครับเนื้อน้ำมันแบบมีย่าม สวยเดิมๆสวยเดิมๆชอบแบบไหนก็ สอบถามกันมาได้นะ เราเองเราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะไม่ได้บังคับซื้อเอาคนชอบเอาคนซื้อเพราะของเนี่ยบางทีมัน เราซื้อสวยมาเราก็ต้องซื้อแพงนะ เราไม่ได้ซื้อองค์ละสองร้อยสามร้อยมานะอืม นี่ครับ เนื้อ แตกลายงาปีสองหนึ่งแหมส่องครับ พอมาส่องกับแสงแบบนี้แล้วมันชัดเจนนะ มันชัดเจนนะ สวยงามมากขี่สิง มาส่องได้แดดแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนดีจริงๆเนี่ย ธรรมชาติสุดๆคลาสสิกสุดๆธรรมชาติสุดๆแล้วคุณดูความเป็นธรรมชาติ นะ ดูความเป็นธรรมชาติเนี่ย แตกลายงาปีสองหนึ่งพิมพ์ฐานสิงห์นะ นี่สวยธรรมชาติที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องมา แต่งภาพไม่ต้องมา อะไรกันมากมายเนี่ย ให้ดูพิมพ์โบราณเนี่ย พิมพ์โบราณเนี่ย นะของผมเนี่ย ของผมเก็บอยู่ในกระเป๋านี่ไม่หัก องค์นี้ได้มาใหม่ถึงหักก็ต้องซื้อนะ ราคามันได้ถึงหักก็ต้องซื้อเนี่ย ลีลาขวักข้าง อ่ามันหักไปนิดนึง อ่าหักไปนิดนึง แต่ขอกระซิบบอกเลยถ้าแบบนี้ หายากเนี่ย ของผมเนี่ยมีคนมาให้หมื่นห้ายังไม่ได้ขายนะ มีคนมาให้ราคาหมื่นห้ายังไม่ได้ขายแต่สวยสมบูรณ์ องค์เนี้ยหักครึ่งก็จริงแต่ถ้าคุณไปหา คนต่อมีฝีมือฝีมือเนี่ยก็เนียนกริบนะหรือว่าคุณจะใช้แบบนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าพุทธคุณก็เหมือนเดิมนะ ผมเอา สามพัน พอองค์เนี้ยอ่ะ เนี่ยผมเอา สามพัน พอ อ่า สามพันพอสำหรับองค์นี้ถ้าคุณสนใจคุณพิมพ์รับมาได้เลย สามพัน นะ ผมเอาแค่ สามพัน พอองค์นี้อืม เนี่ยของดี ของดีก็มีแบ่งปันให้เสมอละ นี่แดด แดดแบบนี้มันต้องดูองค์นี้เนี่ย องค์นี้เนี่ยสวยมากสังกัจจายเนื้อดิน ยุคต้นน่ะ แหมดินมาเป็นสีส้มเลยนะ มาเป็นสีส้มเลยนะ สวยจัดอะสวยแชมป์เลยองค์เนี้ยเปิดเอาไว้ สี่พันห้าร้อย เปิดเอาไว้เป็น สี่พันห้าร้อย คนนู้นจะเอา สามพัน คนนี้จะโอ้ ไร้สาระ นะ สี่พันห้าร้อย มีราคาว่ามาราคาแบบพอฟังได้นะ เออเอาราคาแบบพอฟังได้พระไม่ได้หาง่ายนะอ่าแต่ถ้าซื้อถูกๆก็มีนะครับรอซื้อถูกๆก็มี เจ็ดแปดร้อย แต่ว่าจะเอาสวยแบบนี้มันก็ไม่มีนะ เอาสวยแบบนี้มันก็หายากหน่อยอ่าถ้าจะซื้อพระสวยก็ ราคามาคุยกันได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าต่อสปาร้าเลยขาย สี่พันห้าร้อย จะเอา สองพัน สามพัน เงี้ยโอ้มันก็เกินไปนะ เกินไปนิดนึงอ่าขอราคาที่พอฟังได้ดีกว่าพระสวยขนาดนี้นะ ซื้อไม่ไหวไม่เป็นไรผมเก็บไว้ที่ผมเนี่ยพระอยากย่ายไม่ขึ้น พระอยากย่ายไม่ขึ้นไม่บูดไม่เน่า นะยอดขุนพล สวยๆจัดๆแบบนี้ สวยๆจัดๆหลังเบี้ยแบบนี้ พิมพ์ใหญ่ เนี่ย ให้ดูผ่านแสงแบบแสงแบบแสงสวยเลยอ่ะ เนี่ย ให้ดูผ่านแสงสวยเลยเนี่ยยอดขุนพลคุณดู โคตรสวยอ่ะองค์เล็กเนี่ย องค์เล็กเนี่ยโคตรสวยอ่ะ อืม อ่ะ ขุนแผน แม่บรรยากาศดีแสงสวยมีจิ้งจก ร้อง เนี่ยคุณดู สวยไม่สวยคุณดู สวยมาก เนี่ยผมให้คุณดูช้าๆ ไม่แทบไม่ต้องบรรยายด้วยคำพูดเนี่ยของแบบนี้ให้ดูช้าๆเนี่ยพระแท้ดูง่ายๆเนี่ย ถ้าคุณดูไม่ออกว่าแท้ไหมเนี่ย ผมว่าคุณไปเริ่มต้นเรียนใหม่เลย <laughs> ถ้าดูไม่ออกว่าแท้ไหมเนี่ยไปเริ่มต้นเรียนรู้สมัยเลยนะอืม โอเคใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันไว้นะ ใครที่ กดติดตามแล้วชอบองค์ไหนก็ทักทายกันเข้ามานะ สวยๆ เอาละเดี๋ยวไปไลฟ์สดสักพักเลยก่อน